สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ TNews ออนไลน์นำเสนอข่าวการเสียชีวิตของอาต้อยเศรษฐาศิระฉายานะครับ ผู้ที่ มีมีประสบการณ์แล้วก็พูดง่ายๆคือประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งในแวดวงการเพลง วงการภาพยนตร์แล้วก็วงการการแสดงนะครับมีผลงานมากมายแล้วก็เป็นที่รู้จักนับหน้าถือตาในวงการอย่างมาก อาต้อยเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับโดยลูกสาวคุณอีฟพุทธิดาเนี่ยแจ้งข่าวร้ายให้กับ ชาวเน็ตชาวโซเชียลแล้วก็แฟนคลับของอาต้อยเนี่ยได้รับทราบกัน นะครับและข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่ออกมาจากลูกสาวของคุณสรพงศ์แล้วก็คุณโยทัศวรรณ มีการเปิดเผยนะครับว่าได้มีโอกาสวีดีโอคอลพูดคุยกับอาต้อยเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองนะครับมีโอกาสพูดคุยกับแม่ๆก็ดีแล้วก็ตัวของอาต้อยเอง นะครับก็คือคุณขวัญนะครับพิมพ์อัปสรเทียมเสวตเป็นลูกสาวของคุณสรพงศ์เนี่ยครับแล้วก็คุณโยทศวรรณ ได้มีการเปิดเผยนะครับโพสต์ภาพนะครับครั้งที่ถ่ายรูปกับอาต้อยเมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่พร้อมกับแคปชั่นแสดงความอาลัยเปิดเผยถึงคำพูดและบทสนทนาสุดท้ายในวีดีโอคอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ได้มีการพูดคุยกันหลังก่อนที่จะรับทราบข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณขวัญบอกว่าเพิ่ง จะโทรวีดีโอคอลให้แม่ๆเนี่ยคุยกับลุงต้อยอยู่เลย ลุงต้อยบอกว่าคิดถึงแม่ๆทุกคน ขอบคุณมากๆนะ คำพูดสุดท้ายก่อนที่จะวางสาย ที่พูดคุยกับลุงต้อยในวันนั้นคุณพิมพ์บอกว่าลุงต้อยพูดครับว่าจะกินข้าวเยอะๆให้ร่างกายเนี่ยกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง คุณขวัญยังบอกอีกว่าทุกครั้งที่เจอกับลุงต้อยเนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนลุงต้อยจะเข้ามากอดให้ความรักความเอ็นดูเสมอ หลับให้สบายนะคะลุงต้อย ส่งกำลังใจให้ป้าเปียกกับน้องอีฟขวัญและคุณแม่รักลุงต้อยมากๆนะคะ นี่ครับประโยคสุดท้ายบทสนทนาสุดท้ายที่คุณขวัญพิมพ์อัปสรเปิดเผยก็คือว่าลุงต้อยเนี่ยบอกว่าจะกินข้าวเยอะๆให้ร่างกายเนี่ยกลับมาแข็งแรงในเร็ววันนี้ นะครับนี่ก็เป็นอีกบทสนทนาหนึ่งที่คุณขวัญคุณขวัญพิมพ์อัปสร ลูกสาวของคุณสรพงษ์ชาตรีกับคุณโยทัศวรรณเนี่ย ได้เปิดเผยออกมาว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เองวิดีโอคอลพูดคุยกับอาต้อย นะครับและนี่ก็คงจะเป็นบทสนทนาสุดท้ายที่ คุณขวัญพิมพ์อัปสรจะได้คุยกับอาต้อยนะครับเพราะว่าอาต้อยเนี่ยก็จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งปอดในอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่โศกเศร้าเสียใจในวงการบันเทิงอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับไทยนิวออนไลน์และผมขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับครอบครัวศิระฉายานะครับในการสูญเสียครั้งนี้ครับข่าวไอทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ